ปูปู จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่นา สาม สามพี่น้อง ตอนนี้ข้าวแบบ ใกล้จะท่วมหัวแล้วทุกคน อีกนิดนึง สูงมาก แล้วหน้าฉันก็คือขาวมาก ตอนนี้ แม่กำลังเก็บมะเขืออยู่นะคะ ถ้าใครเห็น เราจะ อุ๊ย เราขยายไม่ได้เลย คราวนี้คือมะเขือหมดเลย มาเลยมะเขือหมดเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมาฝาก ทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ต้นนั้น ว้าว What is this? เหมือนจะเป็น บักสีดาร์ หุย หลุดเลย มันหลุดแล้ว อุ้ยเห็นแมงมุมปะ แมงมุมอยู่ไหน เอ๋ เดี๋ยวหาแมงมุมก่อน นี่เห็นปะ นี่แหละ แต่มันไม่โฟกัส เอ๊ะ ออกเยอะมากทุกคน แต่คือเราจะไม่จับแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าจับแล้วมันร่วง จะบอกว่าทีแรกอะ จะไม่ถ่ายแล้ว แต่ จะถ่ายรูปก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย สวยเนาะ ต้นแค่นี้เอง แต่ลูกเยอะมาก ดูดิ นี่ดูข้างบนดิ เฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่บักสีดานะฉันว่า อืม ฝรั่ง ถูกแล้ว ฉัน ดมใบเอา เดี๋ยวเราจะพาไปดู ว้าย นี่นะ ลูกที่เราเพิ่งเก็บ จริงๆมันยังกินไม่ได้หรอก แต่ว่า แม่หายไปแล้ว เหมือนมันจะเป็นหนอนแหละ หรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่หนอน อืม ไม่ใช่ เป็นสี อืม มันกินได้แล้วปะ อืม ยังไม่ได้หรอก มันต้องใหญ่กว่านี้ แต่รสมันได้แล้วนะ อยู่นี่ กินฝรั่งอยู่ หืมบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีสุดๆเลย คนดูข้างหลังนี่คือแบบ ทุ่งนา เออเห็นได้เห็นหน้าเราเยอะขึ้น แม่ปลูกพริกเยอะมาก อุ๊ยกะเพรา กะเพราแดง กะเพราแดงทุกคน กะเพราแดง นี่แหละ คนรักกะเพรานะคะ